นี่มันบอทแรปหรือเปล่า
เฮ้ยเกิดโรงงานเกิดโรงงานห้องวีโรงงาน
ผมเกิดหลังบ้านเล็ก
ขึ้นมา เกิดสิ่งที่เรียกว่า
เกิดที่สามไม้
ลงวีลงวีเฮ้ยแมวแมว
บ้านเล็ก
10 ดาวนิชการขอบคุณครับ
แมวเวร
ตัว
อัก
พี่เห็นไอกิ
แมวอีกแล้วเหรอ
แมว แมวนรก
เบื่อว่ะแมวมันชนะยากนะเอาจริง
อีกแล้วเหรอครับ
ใช่
จักรวาลกำเนิดมาได้ยังไงแต่แมวผีไล่ผมแล้ว
ตั้งแต่แมวปรับใหม่มันก็เก่งขึ้นทันที
เออไม่เฮ้ยแมวมันไล่คนแล้วว่ะ
แม่งไม่โดนได้เหล็กด้วยวะเชิงเทียนนี้มันก็สวยดีนะเอาละ
มันโหดมันโหดมันโหด
เอาแล้วโดนเชิงเทียน
เชิงเทียนนี่มัน
ห้อง
แมวเชิง
ก็สวย
วีห้องวี
เทียนด้วย
ดีนะ
โรงงานห้องวีโรงงาน ห้องวีโรงงาน เอาแทนเอาแทนเอาแทน
โอเค
เนี่ยนกกลับไม่ทันว่ะ
เอ้ยมันปลดล็อกแมวกางเขนแล้ว
เอาแล้ว
นกกลับไม่ทันนะออกจากโรงงานใช่ไหม
อย่าแล้วมันตีวาร์ปปะเนี่ย
มีวาร์ปใหญ่ให้จุ่มอ่ะ เข้าวาร์ปได้นะเข้าไปเลย
หัวหน้าออกมา
เดี๋ยวนะระวัง
มันเทเลปะเนี่ย
หัวหน้ามาฮิวพี่ เอ้ยลืมไปพี่มีนกใส่ก็ได้ดีหว่าใส่นกก็ได้ดีหว่านกลมนี่หว่า
นั่นสินะ
เก็บนกไว้เฮ้ยมันกำลังเดินไปทางนั้นว่ะ ปล่อยแมวด้วยมันจะกระโดดยัด
ปั่นไฟแล้วจังหวะนี้
เราหนีก่อนนะพี่เศษ
ใช่
ได้แค่ลุกอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยถึงกลางแมปแล้ว
ระวังโดนระวังโดนอยู่นาอย่าวิ่งทางเดียวกันอยู่นาอย่าวิ่งทางเดียวกัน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 
นาวิ่งมาปั่นบ้านเล็กก็ได้
มาไล่อยู่นาว่ะ
เรารอ
เออนะ งั้นเราต้องปั่นแล้ววะ
มันจะเอาเจ็บทั้งห้องวะ
ไม่ทันด้วย
เราอยู่ป่า
อยู่ป่าเหรอเธออยู่ไกลมากอะ
ปก ผมอยู่หลังบ้านเล็กกับพี่บอย
ไม่เป็นไรปั่นกันไปก่อนปั่นกันไปก่อนปั่นกันไปก่อนเพราะว่ายังมีนกอยู่
พี่อยู่นามาใกล้ผมโคตรวะ
ดูนาบ้านเล็ก
เฮ้ยแมวเกาะแล้วแมวเกาะพี่อยู่นาแล้ว
แม่งโคตรสวยเลยได้ไง
ปั่นสู้เลย
อ่า
ใจเย็นปั่นสู้ได้
เดี๋ยวผมแคมป์
ไม่ใช่แบบเราเปิดวาร์ปเข้าไปแล้วมันยืนรออยู่ตรงที่เราเปิดวาร์ปอะได้ไงวะ
<laughs>
เกินไปแล้ว
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่น
แม่งเอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้โห
อ๋อดึงแล้ว
ดูนานกเปล่าเอ้ยเอานก
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วมันต้อง
ไม่ได้วะ
เดี๋ยวรอ
สเปคล่วงหน้า
ตายยังไงก็ตายแม่งเลย
เดี๋ยวแอกิไปรีโคบกับพี่หรือไม่ก็พี่บอยก็ได้
ตาท้ายแบบสวย
แอร์ปั่นเครื่องอยู่
ไปรีโคบไปรีโคบก่อน
โอ้ยแมวแม่งใบโดนด้วยทุเรศจัด
ไปรีโคบก็ได้ยังปั่นไม่ได้ใช่ปะ
โอ้ยแมวเวียน ดูมันทำเด็
แมวมันโหดเอาจริง
มันสุ่มมาโดนหรือมันจงใจเล็งผมวะเนี่ย
ตอนนี้เจ็บกันหมดมันก็ล็อกใครไม่ได้แล้ว
ๆเซ็งมากเลยอ่ะ
ไอ้แมวผี
เออนกก็จะช่วยปะ
มันปล่อยแมวมาจะกัดผมอยู่
พี่บอยมีไถปะ
แมวแม่งก็สัญญา
แล้วอ่ะโดนกัด
ไม่มี
มองให้อยู่อ่ะมองให้อยู่อ่ะ
มองพี่บอยใช่ปะ
วืมไปหาเลยว่ะ
ไปช่วยไอ้กีไปช่วยไอ้กีไปช่วยเธอออกเธอออกเธอออกเธอเข้าไป
ได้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 
เนี่ยมันเอาหนูนาดึงดึงได้ปะ
หนีไปพี่นะ
พี่ปั่นให้อยู่อ่ะ
เอาวะ เขาเรียกว่าโคตร
ดูมให้หนึ่งที
โคตรของโคตรสตันว่ะ
แฟมสองก็ได้แฟมสองก็ได้
กระทืบบอลผมเลยวะ
กำลังเข้าสามไม้อ้อนพังคิกเก็ตว่ะ
มันตามหาอยู่
เฮ้ยเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า
เฮ้ยเปลี่ยนเป้าจริงพี่นาหายไปให้ได้
นามาหนูนาหนูนาหนูนาหันหลังมา
เป็ด
เขานี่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 
นี่นี่
ต้องทิ้ง
ฮิวเราหน่อย
เข้า
ตายเกมเสมอสัวชัวร์
ต้องทิ้งพี่บอยก่อนนะทิ้งพี่บอยก่อนทิ้งพี่บอยก่อนต้องทิ้งก่อน
คิวพี่อะไรพี่ตายโดนจับ
บอกว่า
โอ้มัน
อยู่
ทิ้งทิ้งทิ้งบอกว่าทิ้งก่อนไม่
ทิ้งพี่บอยไปก่อน
อ๋อ
บอกฮิว ต้องทิ้งก่อนต้องทิ้งก่อนอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
เฮ้ยมันเจอผมว่ะ มันออกมาซัดผมไกลมาก ไม่มันกลับแล้วมันกลับแล้ว
มันเฝ้าแล้วคราวเนี้ย ใช่
เดี๋ยวให
พี่ไปดึงพี่ไปดึง
้
รอเฟสสองทีเดียวอ่ะ
เฟสสองแล้วให้พี่เฟสเล่นกับพี่บอยต่อพี่นาก็ปั่นเลย
ได้แค่ไหนแค่นั้น
ได้
นะก็เปิดวาร์ปหาแอร์ก็ได้
นาปั่น นาปั่นตรงเนี้ยเห็นป่ะปั่นตรงนี้เลยปั่นตรงนี้เลยเห็นไหม
ได้
ปั่นแล้วแปะว้ามาหาผมอะเราไม่ต้องฮิวนะ
ได้
เขาเฝ้าปะ
หัวใจเต้นเบาๆแล้วก็เดินโซนตรงสามไม้อะ
เอ้าเหมือนเห็นเลยว่ะ
โซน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 เก้าอี้โซนเก้าอี้โซนเก้าอี้
ไม่เห็นเราไม่เห็นเราอ่ะเอาเห็นละ
แม่งแมวแปะมับเข้าให้
เออ
สองฮิตแน่ๆ สวย
ลอยไปเนี่ย
ผมไม่เข้าวาร์ปแล้วผมได้แค่เนี้ยเดี๋ยวผมต้องเล่นละ
ออกไม่ได้อ่ะ
รีบปั่นรีบปั่น
เออไม่ต้องบล็อกอะ ผมได้อีกหนึ่งแมวอะอ้าวเปลี่ยนคนว่ะ
เปลี่ยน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 
เฮ้ยผมออกนะผมออกนะผมไม่อยู่นะ
อากิ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
ฮิวผมเหรอ
อากิ
ได้ฮิวผมมา พี่บอยวิ่งมาที่วาร์ปมา
บอกให้เดินตามเสียงนะ
เออเออกำลังวิ่งไปที่วาร์ป
เฮ้ยมันเสกแมวมาทางป่าวะ
แม่งปล่อยแมวแล้วเดินมาแบบรู้ทิปอะแม่งมาแบบ
เฮ้ยมันมานี่ว่ะ
หนูนามาได้ป่ะหนูนามาได้ป่ะ
รู้ทิปอะ
เดี๋ยวฮิวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่นามุดวาร์ปแล้วไปดึงนะมันถ้ามันมาถึงเนี่ยพี่นามุดวาร์ปไปดึงเลยเดี๋ยวผมเล่นเอง เฮ้ยมันเจอพี่บอย
เจอพี่ปะประตูประตู
เฮ้ยแฟมแฟมก่อนแฟมก่อนแฟมก่อนอย่างเงี้ยแฟมก่อนเลย
ไหวป่ะพี่บอย
ถ้ามันมีบิงก็ยัดตรงนี้มุมนี้แตก
หนูนาเร็วหนูนาเร็ว
ไล่อยู่ตรงประตูได้
หนูนาเร็ว
ผมคุมเก้าอี้ได้ถ้าเกิดล้มแถวเนี้ยแต่พยายามไหลเครื่องอยู่
หนูนาฮิวฮิวเอ้ยไม่ต้องฮิวไปปั่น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 ไอ้กี่ค้างเครื่องไหนไอ้กี่
ผมไปปั่นเครื่องโรงงานอยู่พี่บอยเขายังไหวอยู่ชิบหายละ
โอเคพี่ยังเดินไปพี่ยังเดินไปแฟมอยู่
มีวาร์ปอะ
มุดวาร์ปได้นะ
เข้าวัดไปเลย
โดดมาวะ
ชิบหายละ
โอ้แย่แล้วว่ะ
ขอตีหนึ่งช็อต ช็อตเดียว ปักเข้าไปตาก่อนแอร์
ไป
วาบได้ปะเข้าวาบเข้าวาบนะ
ไปแล้ว
เฮ้ยมันตีพี่เฟรดว่ะชิบหายแล้ว
เอาพี่แทนเอาพี่แทนพี่นั่งได้พี่นั่งได้พี่นั่งได้
เฮ้ยมันจะคุมมันกระทืบ
พัง
พัง
เครื่อง
เครื่อง
เครื่องเหรอถ้าพังเครื่องเปิดเครื่องใหม่ก็ได้
ต้องปั่นเพิ่ม อืม
มีเครื่องโรงงานมีเครื่องโรงงานนะมีเครื่องโรงงาน
ได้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 
เออพี่เฟรดก็ใกล้ตายแล้วเนี่ย
พี่เฟสสองพี่เฟสสองพี่เฟสสอง
สามไม้ก็มี
พี่บอยเข้ามาในโรงงานให้ได้ มันโซนเครื่องตรงนี้วะ
พี่เอาสามไม้นี่แหละเครื่องโรงงานมันไม่ได้ค้าง
สามไม้ก็ได้เธอเอาสามไม้
เออสามไม้ให้พี่อยู่นารอซ้ำไอ้นี่ก่อน
ปั่นต่อ
ไอ้กี่รอแฟนของพี่เลยไอ้กี่พี่วิ่งเข้าซากนะต้องช่วยแล้วว่าเขาวางกระทะเขาวางไอ้เนี่ย เดี๋ยว ช่วยไม่ได้ โอเคช่วยได้อย่างนี้ช่วยได้อย่างนี้ช่วยได้อย่างนี้ช่วยได้ วิ่งเข้าไม้
ซากใช้ไม้ไปอันหนึ่ง
วิ่งเข้ามาแค่หน้า
กระทืบบอลผมไม่มีบอลแล้วนะเกลี้ยง
ไม่เป็นไร
หมดทุกอย่าง เฮ้ยไปสามไม้
ไปสามไม้ไปสามไม้สาม
สามไม้ถอยถอยถอยสามไม้
เค
พี่ปั่นตรงนี้ปั่นตรงนี้ปั่นตรงนี้อยู่
สามไม้ออกอยู่สามไม้ออกอยู่
ปั่นตรงนี้อยู่ปั่นตรงนี้อยู่เครื่อง
รีบไหลรีบไหล
สามไม้ออกอยู่
ไอกีไปบล็อกได้ปะไปบล็อกที่บอย
บอก ให้พี่อยู่นาช่วยเฮ้ยไม่ได้ว่ะเสี่ยงตายคู่เลย เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่สัก 10 วิอะ
ไอกีบล็อกที่บอยก็ได้ไอกี
70 เปอร์แล้ว
พี่
ผม
โอเคโอเคได้
ปั่นดีกว่าพี่เฟส
อ่า
มันไกลมันไกล
ไหนอ่ะ
บังเกอร์บังเกอร์ผมไล่อยู่บังเกอร์ โอเคอย่างนี้ได้อยู่ครับยันติดเครื่อง
90แล้ว
เอได้อยู่
เตรียมเตรียมเตรียม
พร้อมเครื่องพร้อม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ติดได้เลยติดได้เลยติดได้เลย
เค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 
ติดได้เลย
เด็ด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 
ไม่ต้องช่วยผมนะผมตายแล้วนะผมเล่นอยู่บ้านเล็ก
เปิดโรงงานเปิดโรงงานเปิดโรงงานหนูนามีวาป่ะ
มันเพิ่งกระทืบเครื่องไปเอ้ายอมแพ้แล้วว่ะ
อยู่โรงงานเอา
ยอมแพ้เลยโอ้โห
เอ อมันต้องโดนไอ้แมว
โอ้ยเพื่อนแทบตาย
แมวมันหมดไพ่ตายแล้ว
อ๋อ บ้านสองชั้นนะ
มันอยู่มัดใน
เกิดหน้าบ้านสองชั้นน่ะ เขาเกิดหลังสองชั้นอูชางอูชางเดินไปเครื่องสองเดินไปเครื่องสอง
เอาละ
ผมว่าต้องเหลามาสักที่หนึ่งว่ะ
แม่ง
เดินไปเครื่องสองเลยเดินไปเครื่องสองเลยเดินตรงไปเลย
เคลียร์เหล่าอีกแล้ว
มันจะเหลาไหมเนี่ย กลัวเหลามาม้าตายวะ
มาเหลาตรงไหนก็ตายเอ๊ะถ้ามันจะเหลาอะ
ไอ้เจ้าเนี่ย
เดี๋ยวช็อตเช็คแป๊บมีคนโดนไล่แล้วแบบเงียบๆขึ้นมา station 2แล้ว
พี่นาโดน
แม่หมอมีเขาโดนไล่อยู่ station 2
เกเรเดอร์ เกเรเดอร์
เกเรเดอร์โดนไล่อยู่
เกเรเดอร์จะโดนตีแล้วเปิดวาร์ปดิ่งว่ะสวยจัด
เกเรเดอร์เปิดรับดิ่งมา
เฮ้ยมันตีวาร์ปทิ้งมันดักเดินลง
กำลังจะเข้า2ชั้นถ้าเข้า2ชั้นแล้วขึ้นรถไฟได้อีกทีมา station 3
เร็วอ่ะลากเข้ามา
ว่าเกเรเดอร์ว่ะ
ต้องเอาให้ได้เกเรเดอร์1 แผลไม่เป็นไรแต่ขึ้นรถไฟให้ได้
เก ยังมีนกอยู่ไม่ต้องกลัว
ที่เขาเอาเก๋เลย
เดี๋ยวเปิดให้ไปถึง4เลย
ไปถึงสี่เลย <laughs> มันก็เหลาตาม
ไปถึง4 เลย
บั๊กหนูนาติดบั๊กเล่า
พี่อยู่นาเปิดโหมดเกเรเดอร์
ไม่เป็นไร
ติดบั๊กติดบั๊ก
เฮ้ยมันเหลาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะมีนก
เชี่ยนะ
ไปถึง4
ฟรีว่ะ
มันเหลาแน่นอนมันเหลาแน่นอนแม่งเทมา 3ชิบหายแล้วนี่ไง
เฮ้ยมันเทสามไม่เป็นไรพี่อยู่นาไปสี่
พี่มีเทคนิคในการเล่นแม่เหล็กยังไงบ้างครับ
เกิดเพลเลอร์เมื่อกี้มันเกิดเพลเลอร์แล้ว
ชิด motherfucker
แต่ไม่เธอ
มันไปเอาหนูนาเฮ้ยไม่เอา
มันจะเอาตัวใหม่แล้ว
เอาไอ้นักสำรวจแร่ผู้น่าสงสาร
บอกเกเรเดอร์เกินไปไม่ไหว
เอาว่า
หนูนา
ที่เป่งเมื่อกี้
เฮ้ย
หนูนาเกิด
ต้องเงียบๆอ่ะ
เกินไป
พี่นาให้ใครเล่นเมื่อกี้ปิดไมค์
ช่วยด้วย
หนูนาเกิดเพลเลอร์
เฮ้ยไม่มันมามันจะเอา
ร่างแม่งขาวด้วยไม่ใช่มันเอาผมนี่แหละ
เหรอ
ดูดไป ตายแตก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 
พี่บอลเร็ว
แตก เฮ้ยอ๋อมีรถไฟนี่ว่ะ
เอาว่ะกลับไปหนึ่งว่ะ
ออกตัว
เอ้ยกลับไปสองกลับไปสอง
ทันเปล่าทันเปล่าหรือมันถามไม่ได้แล้วจังหวะนี้มันถามไม่ได้แล้วเรากลับไปสองเรากลับไปสอง
เลย
เฮ้ยมันจะตามวะเนี่ย
ระวังมันเหลามาเสียบ
สองหรือหนึ่ง
ระวังนะระวังนะเอ้ยแม่งมาไม่ทันแต่ว่ามันเหลาต่อได้
อ
เฮ้ยืมันกำลัง
ม
ลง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  ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
มันเจอเป้าหมายใหม่มันจะเอาคิกเก็ตแทน
เอาเหรอ โอเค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 
โอ้
มันจะเอาคิกเก็ตแทน
โคตรมัน
ขนลุกเลย
อยู่พี่กลับไปปั่นเครื่องตัวเอง
ขอกลับไปปัดสถานีหนึ่งแล้วกันนะ
มันจะเอาคิกเก็ตแทน เล่นสไลเดอร์วะ
ปั่นสองก็ได้ เก๋ไรเดอร์
รถไฟจอดอยู่สองอ่ะ
เก๋ไรรถไฟนะ
จอดอยู่สองนั่งไปหนึ่งได้
เฮ้ยมันกำลังปลงกับผมว่ะเฮ้ยมันเหลาไปทางม้าตาย ไม่มันไม่เหลาแล้วมันเดินยึกยัก
เอ้า เราตกใจ
เหลา
เฮ้ยมันเหลาจริงมันไม่เหลาอยู่กับผมแล้ว
ตกใจ
มันเจอ
มันไม่เหลาแล้ว
อะไรครับเนี่ย
มันเจอแม่เหล็ก
มันพังไม้มันพังไม้
โอ้โหผมนี่อย่างเศร้า
เฮ้ย แม่งเหลามาดัก
เฮ้ยเอาเร็วเอาว่าแม่เหล็กแถมแผลว่ะ
ไอ้เชี่ยแดมออกด้วยแย่แล้ว
แม่เหล็กตีเบิ้ลว่ะ
แม่เหล็กแดมออก ช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยทั้งนั้นอ่ะเฮ้ยมันชอบหลอกกันดิ ไม่หลอกว่ะมันเหลา
ไม่มีใครช่วยทั้งนั้นหรอก
มันหลอกไปรู้ว่าเขาหลอกแต่ก็ต้องยอม ใกล้แล้วร่างขาวด้วยเหลี่ยมนี้
เอาว่ะติรอดเฉย
ใครเห็นก็ว่าตาย
เฮ้ยมันยังอันนี้อยู่
ใครเห็นก็ว่าตาย
มันยังง้างไปอยู่เลยสไลด์ตาม
กระโดดมาหนึ่งที ทำไหม ปาแม่เหล็ก
เอาว่ะแม่เหล็กนอตันน่ะ
ดูดมาเฮ้ยจะดูดแต่แม่งไม่ผลัก
จะดูแต่ไม่ไปผัก
easy จัดเรียบร้อย จะดูดแต่ไม่ผลักมันกดแปดทิกเกอร์ด้วยโอ้
คานออกมาพี่บอยคานออกมา
ข้ามาฝั่งไหนไม่รู้
ไม่มุมไม่ได้
ไม่เป็นไรดึงปกติดึงปกติ
ดูแต่ไปพักอย่างนั้นน่ะเหรอ
เครื่องจะเสร็จแล้วเครื่องสถานี3ประมาณ80
ดึงปกติ โอ้จะดูดแต่ไปผลักเฉย
ได้เดี๋ยวไปปั่นสามให้ แต่ปั่นสองให้เสร็จ
เหลาอ่ะ
ร่างขาวร่างขาวร่างขาว
เหลาไปเรื่อยวะ ตื้อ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 ฮัลโหลว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เครื่องอยู่เครื่องสุดท้ายอยู่เตสาม
ได้
ร่างขาวร่างขาว
บินดูดปะเนี่ย
หลุมหลังของฉันนะ
หลุมหลังสองชั้นเหลามาเป็นร่างดำ
เอาว่ะ
คุณนายอย่าไปกลัว เอาหนูนาปั่นด้วย
เอ้ย
เครื่องโทรศัพท์สี่แล้วอะ
ดึงทันเปล่าดึงทันเปล่า
ไม่ทันเฟดอะ
ทันเอ้ยไม่ทัน
เออ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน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 
ไม่ทันเหรอ
แย่แล้วสายแม่งช็อตพอดีด้วย
พี่บอยยัดเครื่องเลยยัดเครื่อง เอ้ยไม่พี่บอยต้องหายไปให้ได้พี่บอยต้องหายไปให้
ยัดเครื่องเหรอ
มีวาร์ปมีวาร์ปมีวาร์ปตรงสเตย์สาม
ได้
ไอพี่ตามไป
เครื่องเตสามด่วนๆไวๆ
เครื่องสเตย์3 จะเสร็จแล้ว
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
มันจะไปเครื่องมันจะไปเครื่อง
สเตย์สามก็อ้าวโอ้โห
ยอมโดนตีแล้วค่อยจุด
ติดเลย
เอ๊
เฮ้ย
ไม่นะ
เฮ้ยเขาเหล่าไปประตูอ่ะไปประตู
ประตู4เหรอ
สี่ประตูสี่ประตูสี่
โอเค
เค
ถอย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 
กำลังเปิดหนึ่งกำลังวิ่งเปิดหนึ่ง
หนูนา ไปเปิดประตูหนึ่งเลยหนูนา
ผมอยู่เต็นท์ผมอยู่เต็นท์
กำลังวิ่งไปเปิดหนึ่ง
ไปเปิดหนึ่งเลย
แล้วมันบินตามผมมา
ไงนะ
ไอพี่แอบเปิดให้แอบมาหนึ่ง
ผมข้ามมาแล้วผมข้ามมา
กำลังวิ่งมาหนึ่ง
รถไฟอยู่2นี่
ใช่อยู่สองนั่งไปหนึ่ง
แล้วไปอยู่ใช่อยู่สอง
ผมเล่นอยู่สไลเดอร์
พี่อยู่สี่
พี่เปิดสี่ให้อยู่พี่เปิดสี่ให้อยู่
เปิดหนึ่งอยู่เปิดหนึ่งอยู่
หนูนาบอกว่ามาได้ปะ
เฮ้ยมันเทเลมาสี่
มันเทไปสี่มันเทไปสี่
เอาว่ะ
แอบว่ะ
เฮ้ยมันเจอใครวะเนี่ย
ไอชิบหายเจอผม
รอเฉยเลยว่ะ
เนี่ยแล้วสี่เปิดได้ปะเนี่ย
เอาวะปะ
เอา
ไม่รอดแล้วลาก่อน
ขอบ้าหน่อย เป็น พี่ใส่ให้ไปหนึ่งพี่ใส่ให้ไปหนึ่ง
ไม่รอดไม่รอดผมมาไม่รอดยังไงก็ไม่รอดมันไปตีวับมันจะไปตีวับมัน
มันเจอพี่เฟสปะเนี่ย
ตีวาร์ปเหรอ
จะไปตีวับ
เชี่ย
ยังมันยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อุ้ย
สายหลุด
เก้าอี้ตัวไหนพี่บอยพี่บอยคิดว่าตัวไหน
ไม่ตาย ตายเหรอ
ก็ E4 แหละ ตายตายไม่รอดแล้ว
เปิดแล้ว
เฮ้ยนี้ไอ้อีกไอ้นี้
ได้
มีใครด้วย
อุ้ยจ้ะ
นี่คือตีเถครั้งสุดท้าย
บล็อกบล็อกบล็อก
บล็อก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 
โอ้ไม่รอด
เอาว่ะ
ไล่แอร์ต่อวะ
ผมต่อว่ะ โอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยว่ะแบบนี้เรียบร้อยอ่ะ
ไม่ได้แล้วเราตายกันเพิ่มว่ะ
พี่เปิดล่อพี่เปิดล่อพี่เปิดล่อให้พี่เปิดล่อให้
มันน่าจะอุ้มว่ะ
พี่ก่อน
มันน่าจะฆ่าก่อนแล้วค่อย
เฮ้ยแม่งข้าวอ่ะ
เปิดเลย แปดติ๊กเกอร์ว่ะ
ตายแล้วเนี่ย
สวยจัดมาเจอผม
แม่งเทกลับไปสี่เฉยเลย มันเหลาไปล่างขาว
เทกับมันหลุด
เหลาอยู่ข้างบน
ไอ้กีดูเท่าไหร่ละเครียดตายว่ะ
70
คุณอาต้องมาเติมว่าหนูนะเร็ว
เหม่อ
เติมแล้วเติมแล้วรออยู่
โอเคเราตัดได้แค่หมดแล้วไม่เราไปเอาแอร์กิเราไปเอาแอร์กิ
เรามีใคร
เป็นร่างขาวอ่ะ
สายแม่งหลุดแบบตลอดกาล
บินว่ะบินเจอพี่นาว่ะ
เอาเอาเพื่อนโอ้โห
ประตูเปิดทันเปล่า
เปิดประตูแบบ เฮ้ยตาหายแดงกันเหรอ
อยู่นามาอยู่นามาวิ่งมาวิ่งมา
ตายแดงแล้วจะตายแล้ว
ไอ้กีบรอตีได้ปะ
พี่เฟรดลุกเองใช่ปะ
ลุกได้ลุกได้
พี่นามันดัก พี่เฟรดเอามาฮิวกัน ฮิวผมหน่อย
อยู่ในประตูดีเหรอในประตูดีเหรอ
เอ้ยมันชิบหายละมันน่าจะมาประตูอะ
ใช่ไงคือประตูดีเหรอ
ไม่ทันละ
ต้องทิ้งแล้วว่ะ
แม่งแบบมาพอดี
ไป
เออไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งทิ้ง
ยื้ออยู่ยื้ออยู่
รอให้อยู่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 
ครบทันปะ
อย่าไป อย่าไป69
เอ้าแม่งตีไม่โดน
อย่าไป
เอาว่ะ
รออยู่รออยู่
ยื้ออยู่ยื้ออยู่
เร็วหัวหน้าเร็ว
อย่าพึ่ง
พี่นารู้หลุมไหม
นะ
ไม่รู้
หลุมหลังสองชั้นหลุมหลังสองชั้น
หลุมหลังสองชั้นเข้าวาวแล้วฉีกไปขวา
หัวหน้าเร็วต้นวิ่งเร็ว
วิ่งสุดชีวิต
เสียงหายด้วย
หัวหน้าไม่ต้องเข้าก็ได้วิ่ง
capture
พี่นาเขาบอกว่าเข้ามาก่อนกลัว
เข้ามันช้าไงเราต้องอ้อมเห็นไหม
ให้อีกาขึ้นนะสวยแต่ว่ามัน ไม่น่าหรอกว่าทางไม่น่าถึงไม่น่าถึง แต่พักร่างขาวมา
อ่ะกดกระโดดรัวๆเย้
โดนเล ย มันแปะซิกเกอร์ใส่พี่บอยไม่น่าโดดเดี๋ยวมันหลอน
เรียบร้อย
มันเหลามันหลอน
ไหนวะ